ด่วนล่าสุดสำหรับผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ เลื่อนเป็น หนึ่ง กันยายนนี้ประกันสังคมเปิดให้ทบทวนสิทธิ์ใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวทำอย่างไรทำได้ตามคลิปนี้ง่ายๆ ครับในกรณีที่ประกันสังคมเปิดให้ทบทวนสิทธิ์นะครับประกันสังคมแจ้งผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยาสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับได้ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เป็นต้นไปใช้เพียงบัตรประชาชนใบเดียวนะครับประกันสังคมเขาก็ออกมาชี้แจงนะครับในการยื่นทบทวนสิทธิ์นะครับรับเงินเยียวยาผู้ประกันตนมาตรา สามสิบสาม มาตรา สามสิบเก้า และมาตรา สี่สิบ ผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิ์เงินเยียวยานะครับก็จะสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้ตั้งแต่วันที่หนึ่งเป็นต้นไปนะครับโดยผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นั้นนะครับจะต้องเป็นผู้ที่เช็คสถานะนะครับจากเว็บไซต์ประกันสังคมนะครับอัปเดตล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ด สิงหาคมนะครับเช็คสิทธิ์ทางประกันสังคมนะครับและขึ้นแสดงข้อความนะครับไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นถึงจะสามารถยื่นทบทวนสิทธิ์ได้หากขึ้นได้รับสิทธิ์แต่ยังไม่ได้รับเงินเยียวยานะครับก็ขอให้รอโอนเงินจากทางประกันสังคมนะครับในรอบเก็บตกทุกวันนะครับพฤหัสบดีถึงวันศุกร์นะครับโดยไม่ต้องยื่นทบทวนนะครับผู้ที่จะยื่นทบทวนนะครับจะต้องเช็คแล้วขึ้นว่าไม่ได้รับสิทธิ์เท่านั้นนะครับคนที่ได้รับสิทธิ์ก็เดี๋ยวรอทางประกันสังคมนะครับโอนเงินเข้าบัญชีพร้อมเพย์ของเรานะครับวิธีการทบทวนสิทธิ์นะครับง่ายๆนะครับหนึ่งท่านสามารถโทรติดต่อไปที่หมายเลขหนึ่งห้าศูนย์หกของประกันสังคมได้ตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมง สอง ติดต่อที่สำนักงานประกันสังคมจังหวัดพื้นที่สีแดงที่ตนอยู่นะครับผมแล้วก็สิ่งที่จะต้องเตรียมนะครับเพื่อยืนยันสิทธิ์นะครับ ทางประกันสังคมได้ชี้แจงออกมาแล้วนะครับเราใช้เพียงแค่บัตรประชาชนของเราเท่านั้นนะครับที่มีเลขสิบสามหลักนะครับง่ายๆแค่อย่างเดียวโดยผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธินั้นจะต้องเป็นผู้ที่ไม่ได้รับสิทธิเยียวยานะครับจากการเช็คสถานะ ผ่านเว็บไซต์ของประกันสังคมเท่านั้นหากขึ้นว่าได้รับสิทธิ์แต่ไม่ได้รับเงินเยียวยาก็รอนะครับให้โอนเงินรอบเก็บตกซึ่งจะโอนเงินในทุกสัปดาห์ในวันพฤหัสและวันศุกร์ของแต่ละสัปดาห์นะครับ และโดยผู้ที่เพิ่งลงทะเบียนใหม่นะครับตั้งแต่วันที่สี่จนถึงยี่สิบสี่สิงหาคมนะครับก็จะสามารถเช็คสิทธิ์ของตนเองได้ตั้งแต่วันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมเป็นต้นไปนะครับโดยเช็คสิทธิ์เงินเยียวยานะครับก็เข้าไปที่เว็บไซต์ของประกันสังคมเหมือนกันนะครับ ผู้ที่จะยื่นทบทวนสิทธิ์ได้นั้นจะต้องเป็นผู้ที่เช็คสิทธิ์จากเว็บไซต์ประกันสังคมล่าสุดเมื่อวันที่ยี่สิบเจ็ดสิงหาคมนะครับ